อาการของวัยทองต่างๆเนี่ยเกิดจากรังไข่มันหยุดทำงาน ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงอย่างรวดเร็ว ทีนี้ค่ะก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าการที่ฮอร์โมนลดลงเนี่ยเราสามารถกินยาคุมแทนฮอร์โมนที่คุณหมอสั่งให้ในวัยทองได้ไหม แล้วเจ้าฮอร์โมนที่คุณหมอสั่งกับยาคุมมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า อย่ารอช้าค่ะ หาคำตอบกันนะคะในช่วงนี้ Solve It
มีคนเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนในวัยทองกับ ยาคุมกำเนิด ก่อนอื่นขอเรียนให้ทราบก่อนว่าเราไม่ใช้คำว่าฮอร์โมนทดแทนแล้วนะครับ เพราะเราไม่เชื่อว่าผู้หญิงเข้าวัยทองแล้วเนี่ยจำเป็นต้องทดแทนทุกราย เราใช้ฮอร์โมนเพื่อการรักษาอาการหรือภาวะต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในวัยทอง อันนี้อันนี้ถูกต้องกว่านะครับ เราจะใช้ฮอร์โมนทดแทนกับยาคุมเหมือนกันไหมต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีตัวโครงสร้างเนี่ยที่มาเติมเข้าไปและทำให้มันออกฤทธิ์แตกต่างกัน เรียนให้ทราบนะครับว่าในสตรีวัยทองอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปไม่ควรใช้ยาคุมกำเนิด สตรีเหล่านั้นเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงคือเรื่องของเส้นเลือดอุดตันนะครับ ไม่ว่าเป็นสโตรกที่สมองหรือว่าหลอดเลือดดำอุดตัน และอีกอันหนึ่งก็คือไปเพิ่มสารก่อความดัน ซึ่งไปกระตุ้นตับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสตรีวัยเจริญพันธุ์ใช้ยาคุมกำเนิดได้ เนื่องจากว่าเส้นเลือดยังดีอายุยังน้อย แต่สตรีวัยทองแนะนำเลยนะครับ ถ้าจะใช้ต้องใช้ฮอร์โมนในกลุ่มวัยทองเท่านั้น อย่าไปใช้ยาคุมกำเนิด ทีนี้ข้อบ่งชี้ในการที่จะใช้ฮอร์โมนเพื่อใช้ในสตรีวัยทองเนี่ยมันอยู่ประมาณสามข้อ ข้อแรกสุดที่สำคัญที่สุดคือสตรีที่เข้าสู่วัยทองก่อนวัยอันควร กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีอาการทางระบบประสาทอัตโนมัติหรือร้อนวูบวาบเหงื่อออกมากนะครับ จนไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกสลายเร็วมาก จนเข้าสู่ภาวะกระดูกบางหรือว่ากระดูกพรุน อันนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ฮอร์โมนเพื่อป้องกันการสลายของกระดูก อีสโตรเจนเนี่ยเป็นตัวยับยั้งการสลายกระดูกที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในร่างกาย อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ เหรียญเนี่ยมันมีสองด้านเสมอ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ผมเรียนให้ทราบไปแล้วเรื่องข้อบ่งชี้ ถ้ามีข้อบ่งชี้ใช้ฮอร์โมนได้นะครับ เพราะว่าจะมีประโยชน์ แต่เราต้องชั่งน้ำหนักเสมอเรื่องของประโยชน์กับเรื่องของความเสี่ยง การใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้น เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดใช้ในกลุ่มที่ไม่ถูกที่ถูกเวลาความเสี่ยงแน่นอนนะครับ อย่างเช่น ไปใช้ในคนที่อายุ หกสิบห้า ปี เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเส้นเลือดเนี่ยมันเสื่อมแล้วนะครับ มันตีบนะครับ แล้วมันแข็งการใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันจะไปขยายเส้นเลือดนะครับ แล้วก็จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันแตกได้ ซึ่งตัวนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างอันตราย หรือบางคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังตลอดเนี่ยการใช้ฮอร์โมนชนิดรับประทาน ก็ต้องระมัดระวังว่าจะไปทำให้ตับเนี่ยจะยิ่งทรุดนะครับ อีกอันหนึ่งคือคนที่มีโรคมะเร็งอยู่นะครับ อย่างเช่นมะเร็งมดลูกมะเร็งเต้านมอยู่แล้วเนี่ยการใช้ฮอร์โมนบางตัวเนี่ยจะไปเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งต่างๆ อีกอันหนึ่งคือคือคนที่มีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุก็ไม่ควรจะใช้ฮอร์โมนนะครับ เพราะนั้นเราจะจะชั่งน้ำหนักว่าหนึ่งข้อดีมีไหม สองข้อเสียคืออะไร แล้วคนไข้คนหนึ่งเนี่ยควรจะได้รับประโยชน์จากจากการใช้ฮอร์โมนมากกว่าความเสี่ยงหรือไม่ เพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนทุกคนในสตรีวัยทองจำเป็นต้องพบแพทย์นะครับ ทีนี้ถามว่าจะใช้ฮอร์โมนนานเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเป็นอะไร ถ้าร้อนวูบวาบเหงื่อออกมากนอนไม่หลับอ้าวใช้ไปสามเดือนหกเดือนอาการดีขึ้นแล้วก็ลดขนาดลงสิครับ เมื่ออาการหมดไปเราก็สามารถหยุดการใช้ฮอร์โมนได้ โดยทั่วไปแล้วการใช้ฮอร์โมนเนี่ยศัพท์แพทย์เนี่ยเรามีคำว่าหน้าต่างของโอกาส ควรจะใช้เมื่อหมดประจำเดือนใหม่ๆ ไม่เกินสิบปี และอายุที่ใช้เนี่ยควรจะใช้ตอนอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงที่ได้ประโยชน์จากฮอร์โมนสูงสุดนะครับ แล้วก็ได้ความเสี่ยงเนี่ยต่ำนะครับ